ห้าอาหารป้องกันผมร่วง หัวล้าน แล้วก็ผมหงอกเร็วนะครับ จริงๆแล้วบางคนอาจจะรู้เหมือนที่ผมรู้ว่าจริงๆแล้วคนไทยหรือคนทั่วโลกอ่ะโดยเฉพาะผู้ชายจะมียีนหัวล้านอยู่แล้ว ซึ่งยีนเหล่านี้จะยิ่งแสดงออกมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น หลายคนก็เลยสงสัยว่าโอเคเรารู้แหละว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนยีนของตัวเองได้ แต่เราสามารถทำยังไงให้ยีนมันแสดงออกน้อยลงได้นะ ผมก็เลยมีคำแนะนำแบบนี้ เราเท้าความกลับไปก่อน โดยปกติแล้วเนี่ยเส้นผมของเราทุกเส้นจะประกอบด้วยเคราตินเป็นส่วนใหญ่ รากผมของเราจะประกอบด้วยส่วนที่เรียกว่าโปรตีน ดังนั้นหมายความว่าเคราตินก็ถูกสร้างจากโปรตีน รากผมก็ถูกสร้างจากโปรตีน และสารอาหารที่ไปเลี้ยงเส้นผมให้มันยาวขึ้น มันก็มาจากโปรตีนอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น สิ่งที่เราสามารถทำได้คือรับประทานโปรตีน และสารอาหารที่ช่วยบำรุงเส้นผม ก็จะช่วยทำให้เส้นผมของเราเนี่ยยังคงดำอยู่ร่วงช้าลง แล้วก็แข็งแรงอยู่บนศีรษะเราได้นานขึ้น ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถนะครับป้องกันการเกิดผมร่วง หัวล้าน หรือผมหงอกก่อนวัยอันควรได้ โดยตัวผมเองเนี่ยผมเคยไม่กินอาหารจำพวกโปรตีนมาเลยไม่ได้สนใจอะไรนะ ก็กินแค่พออิ่มอย่างเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วผมอ้วนขึ้นหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม แล้วตรงกลางหัวผมเนี่ย เกือบโบเลยนะครับ ผมก็เลยมาศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมว่า ถ้าผมอยากจะให้ผมตัวนี้ งอกขึ้นมา จะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือน แล้วเราต้องเติมโปรตีนเข้าไปวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบ กรัมจากอาหารทุกมื้อรวมกันนะ ดังนั้นหมายความว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองอะเช้าก็ไม่ค่อยมีโปรตีน กลางวันก็มีโปรตีน เย็นก็มีโปรตีน ค่อยๆเติมโปรตีนเข้าไปแล้วคำนวณให้ได้ ห้าสิบ กรัมต่อวัน ตัวอย่างอาหารข้อที่หนึ่งคือไข่ เนื่องจากไข่เนี่ยเป็นอาหารที่หาง่ายแล้วทำให้อร่อยง่ายมากนะครับ ไข่หนึ่งฟองจะมีโปรตีน เจ็ด กรัมอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเรากินไข่สองฟองตอนมื้อเช้า เราจะได้โปรตีนสูงถึง สิบสี่ กรัม ดังนั้นใครที่สามารถกินไข่ได้ ข้อดีคือไข่เนี่ย นอกจากหนึ่งฟองมีโปรตีน เจ็ด กรัมแล้ว ในตัวไข่ยังมีวิตามิน บี เจ็ด ที่เราเรียกชื่อสั้นๆว่าไบโอติน ไบโอตินเนี่ยเขามีงานวิจัยว่าช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผมอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเรารับประทานไข่จะได้ทั้งโปรตีนและไบโอติน อาหารชนิดที่สองที่สามารถหากินได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปและเยอะมากตอนนี้คืออะโวคาโด อะโวคาโดเนี่ยเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงเหมาะมากสำหรับใครก็ตามที่สามารถทานได้ และก็ไม่ชอบทานโปรตีนจากไข่ ก็สามารถทานเป็นอะโวคาโดได้ นอกจากในอะโวคาโดเนี่ยจะมีโปรตีนแล้วในอะโวคาโดยังมีวิตามิน อี ยังมี healthy fat หรือไขมันตามธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อการบำรุงเส้นผมด้วย ข้อที่สามคือธัญพืชชนิดต่างๆ ธัญพืชไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์ แมคคาเดเมีย วอลนัท ฮัสเซลนัท พวกธัญพืชเหล่านี้ถ้าเรารับประทานเข้าไปจะได้ไขมันที่มีประโยชน์ในการบำรุงเส้นผม มีวิตามิน อี ที่ช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผม แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระ และมีโปรตีนสูงด้วย ข้อที่สี่ คือหอยนางรม แต่เนื่องจากหอยนางรมเนี่ยมี สังกะสีหรือซิงค์เนี่ยค่อนข้างสูง ดังนั้นหอยนางรมนอกจากมีโปรตีนมีสังกะสีแล้วนะครับ ยังมีแร่ธาตุอื่นๆอีกด้วย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือโปรตีนกับสังกะสีเนี่ยช่วยในการบำรุงเส้นผมทำให้เส้นผมเนี่ยดกดำเงางาม แต่เนื่องจากซิงค์จะเกินความจำเป็นถ้าเรารับประทานเกินกว่า หนึ่ง ตัวต่อวัน ดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะได้ซิงค์นะครับแนะนำว่ารับประทานหอยนางรมวันละ หนึ่ง ตัวพอนะครับ ไม่แนะนำให้รับประทานมากกว่านี้ เพราะว่าจะได้รับซิงค์และธาตุอาหารอื่นๆ ไม่เกินความจำเป็น ข้อที่ ห้า คือปลานะครับ ข้อดีของปลาคือมีไขมันโอเมก้า สาม ด้วยถ้าเป็นปลาทะเล ข้อดีของปลาก็คือมีโปรตีนสูง และเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ดังนั้นใครก็ตามตั้งแต่เด็กนะครับวัยทำงานหรือวัยผู้สูงอายุสามารถรับประทานปลาได้ เพราะมันเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย แล้วข้อดีของปลาก็คือตัวเนื้อปลาจะมีโปรตีนสูงนะครับตัวหนังปลาจะมีคอลลาเจน ดังนั้นใครก็ตามที่รับประทานเนื้อปลาอยู่แล้วก็จะได้โปรตีน โปรตีนก็จะไปสร้างคอลลาเจน แล้วคอลลาเจนเหล่านี้ก็จะไปทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงขึ้น ส่วนใครก็ตามบอกว่าฉันไม่ชอบทานหนังปลา ฉันไม่ชอบทานเนื้อปลา แต่อยากได้คอลลาเจนจากปลาทำยังไงนะ ผมรวมคอลลาเจนจากปลาไว้ในอาหารเสริมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอลลาเจนคิว ผมทานทุกวัน วันละ หนึ่งถึงสอง ซอง ถ้าใครก็ตามต้องการรับประทานคอลลาเจน สิบ กรัมต่อหนึ่งซองเพื่อบำรุงผิวผมเล็บให้ทานวันละซองเดียว แต่ถ้าใครก็ตามนะครับอยากบำรุงมากกว่าผิวผมเล็บไปบำรุงเป็นกระดูกกับข้อต่อด้วยให้ทานแค่สองซองต่อวันแค่นี้นะครับแต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าอยากจะแค่ป้องกันผมร่วง อยากจะแค่ลดโอกาสนะครับการเกิดผมร่วง ลดโอกาสการเกิดผมหงอก อยากให้เส้นผมแข็งแรง แนะนำรับประทานคอลลาเจนคิวแค่วันละ หนึ่ง ซองก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนสำหรับใครก็ตามอยากดูรายละเอียดว่าส่วนประกอบผมใส่วิตามินอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเพื่อบำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วสอบถามทีมงานใน LINE แอท Doctor Team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ ถ้าภายใน สิบ นาที ทีมงานผมไม่ทักก็ไปจ้าเอนะครับทักทีมงานผมใน inbox ได้ครับ รักทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพผมที่แข็งแรงแล้วเจอกันกับความรู้ดีๆ แบบนี้กับหมอทีม คลิปหน้า สวัสดีครับ